สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ วันนี้น็อตกับน้องดาวก็มาเจอกับคุณผู้ชม
ค่ะ
เช่นเคยนะคะค่ะ วันเสาร์อย่างนี้นะคะ ต้องมาดูซิว่าวันนี้เราจะพาไปสถานที่ไหนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะ ก็มีสถานที่ที่หนึ่งนะเป็นวัด
ค่ะ
เขาเรียกว่าวัดไม้รวก รู้สึกว่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3
ค่ะ
นะคะ เป็นวัดไม้ลวกเนี่ยคือชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าวัดลวกเฉยๆนะคะ ก็คงจะเป็นป่าหรือไม้ลวกมีเยอะนะคะ ก็เลยเป็นชื่อนั้นนะคะ
อาค่ะ วัดนี้นะคะสำคัญเลยก็คือภายในวัดมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามแล้วก็แฝงไปด้วยปริศนาธรรมที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังมีพระนอนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามรับชมในรายการเลยดีกว่าค่ะ
อืม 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 อ๋อ ถ้างั้นก็ให้ไปชมเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
นู้นค่ะจากที่เรายืนคุยกันกับพี่น็อตตรงโน้นพี่หมวยเล็ก
โห อุ้ยมาเทียบกับตรงนี้ที่
พี่เนี่ยพาดาวเดินมาไกลมากเลยนะพี่หมวยเล็กคะ
แหมเอาจริงๆมันก็ไม่ไกลมากหรอกแต่ดาวเนี่ยเดินมาไง <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันไกลแต่ว่าอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมคะตอนช่วงต้นรายการที่เราสามคนตอนแรกมีพี่น็อตด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนที่ยืนอยู่เนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณของถนนฝรั่งส่องกล้องแต่ว่าตรงนี้เป็นริมแม่น้ำป่าสักซึ่งเดี๋ยวขออธิบายช่วงต้นรายการก่อนที่เราบอกว่าเป็นถนนฝรั่งส่องกล้องเนี่ยหมายถึงอะไรถนนฝรั่งส่องกล้องคุณผู้ชมคะคำว่าฝรั่งเนี่ยก็หมายถึงชาวฮอลันดาที่อยู่ในช่วงยุคของพระเจ้าทรงธรรมที่ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีการขุดค้นพบรอยพระพุทธบาทจำได้ไหมที่เราไปก้ราบนมัสการมาครั้งหนึ่งนะรอบหนึ่งแล้ว
จำได ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อยากจะบอกก่อนว่าพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เวลาจะเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยนะคะเขาเนี่ยจะเดินทางทางน้ำก็คือทางชลมารคที่จะไป
นี่แหละใช่ไหมคะก็เป็นเส้นทางนี้ใช่ไหม
กราบสักการะ ใช่เขาจะไปเส้นทางนี้ตั้งแต่ตรงนู้นเนี่ยไล่เรื่อยมาค่ะแล้วก็ไปตามทางทิศตะวันออกริมแม่น้ำป่าสักซึ่งแม่น้ำป่าสักไหลไปทางทิศตะวันออกนึกออกไหมแต่บริเวณวัดรอยพระพุทธบาทเนี่ยจริงๆอยู่เยื้องขึ้นไปอีกก็คืออยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคุณผู้ชมทำให้บริเวณทางน้ำที่เสด็จเดินทางเนี่ยเราต้องหยุดก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนการเดินทางจากทางน้ำไปเป็นทางบกแทนก็คือพระเจ้าทรงธรรมเสด็จประทับช้างแล้วก็ขี่ช้างไป
ทางน้ำไปไม่ได้แล้วเพราะว่าสุดทาง
ทางน้ำไปไม่ได้หยุดแทนนะคะแล้วก็ขี่ช้างไปแทนแต่อยากจะบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเดินทางค่อนข้างยากลำบากค่ะทำให้พระเจ้าทรงธรรมเนี่ยนะคะต้องให้ชาวฮอลันดาเนี่ยมาส่องกล้องส่องไปเลยส่องไปว่าจากตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำถนนแล้วก็ไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนชาวฮอลันดาก็เลยส่องกล้องแล้วก็ทำถนนสร้างเป็นถนนฝรั่งส่องกล้องขึ้นมาอันนี้ก็เป็นที่มาของคำคำนี้แหละ
ค่ะ อ๋อก็เลยกลายเป็นชื่อถนนฝรั่งส่องกล้อง
ใช่
วันนี้นะคะเราก็มาตามรอยเสด็จพระราชดำเนินของพระเจ้าทรงธรรมกันอีกค่ะ
ค่ะ
เส้นทางตรงนี้ก็คือแม่น้ำป่าสักแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของกระบวนเสด็จทางชลมารคของพระเจ้าทรงธรรมก่อนที่พระองค์จะเปลี่ยนไปเสด็จทางบกอย่างที่พี่หมวยเล็กเล่าไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่กันตรงนี้ก่อนแล้วก็มีบุคคลสำคัญด้านหนึ่งรอเราอยู่พี่หมวยเล็ก
ค่ะ เดี๋ยวของงนั่นก่อนเฮ้ยพี่น็อตนี่
พี่น็อตรอเราอยู่ไปหาพี่น็อตก่อนค่ะ
เดี๋ยว ไปหาพี่น็อตค่ะ
ไปค่ะ พี่หมวยเล็กแล้วชาวฮอลันดาที่พี่พูดถึงเมื่อกี้ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
คือ
มีชื่อเรียกอย่างอื่นไหม
เป็นชาวดัตช์แล้วก็เป็นคนที่อยู่ประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ นี่สองคนไปอธิบายมาหมดแล้วใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่น็อต
รู้เรื่องหมดแล้วนะว่าถนน
ค่ะ ฝรั่งส่องกล้อง
คือเป็นมายังไงถูกไหม
ใช่
ค่ะ
พี่หมวยเล็กเล่าจัดเต็มเลยค่ะเมื่อกี้
อ๋อนะเราอยู่กันในช่วง
Extreme Focus
ค่ะแล้วก็ที่นี่คือ
วัดไม้รวก
ที่เดี๋ยวจะให้สองสาวพาไปดูซิว่า วัดไม้รวก
ค่ะ
มีอะไรที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นบ้างนะคะ
ค่ะ ได้เลย
พวกเราจัดให้ไหม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้เราสองคนพาไปเนาะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ วัดไม้รวกหรือว่าที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันสั้นๆว่าวัดรวกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะบริเวณโดยรอบของวัดเนี่ยจะมีต้นรวกค่ะขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชมประวัติของวัดนะคะกล่าวเอาไว้ว่าวัดไม้รวกค่ะสร้างขึ้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3ค่ะประมาณปีพุทธศักราช 2370 ค่ะที่ได้ชื่อว่าวัดไม้รวกก็คงจะเป็นเพราะว่าเป็นการตั้งชื่อตามสภาพแวดล้อมของวัดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของวัดกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังมีเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาอีกค่ะว่าเมื่อครั้งที่กรุงเวียงจันทร์แตกนะคะ ราษฎรส่วนหนึ่งค่ะ ได้อพยพหนีภัยสงครามลงมาทางใต้ค่ะ แล้วก็เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยแหละค่ะ สามารถตั้งหลักตั้งฐานได้ค่ะ โดยเมื่อก่อนนะคะ จะมีศาลาหลังนึงค่ะ ที่เก่าแก่มากๆค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อแต่เดิมว่าบ้านโคกศาลาค่ะ แต่ว่าด้วยเพราะที่เราบอกไปนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณโดยรอบนี้ค่ะ จะมีต้นรวกเนี่ยขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ สุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นชื่อวัดไม้รวก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระพุทธรูปปางป่าเลไลกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห วิหารนี้นี่ดูเก่าแก่มากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นวิหารทรงท้องสำเภาด้วย ซึ่งเขาว่ากันว่าภายในเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่ 3 อยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะวิจิตรงดงามสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวหมวยเล็กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูพร้อมกับน้องดาวเลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าหมวยเล็กจะพาคุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือวิหารพระนอนค่ะ อันนี้เป็นวิหารประจำคนที่เกิดวันอังคารเลยนะคะ พลาดไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นพระพุทธรูปปางประจำคนเกิดวันอังคารนะคะ จริงๆแอบกระซิบนิดนึงหมวยเล็กไม่ได้เกิดวันอังคารนะ แต่ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณผู้ชมคนที่เกิดวันอังคารแล้วกันค่ะ อยากจะบอกกันว่านี่ก็เป็นพระนอนหรือว่าพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์ค่ะ หรือว่าหมายถึงพระพุทธเจ้าที่ประทับนอนแบบราชสีห์ค่ะ คือตามความเชื่อคติโบราณเนี่ยนะคะเขาก็มีความเชื่อกันว่าพระนอนถือว่าเป็นพระปางทรมานพระราหูทำไมถึงเป็นปางทรมานพระราหู เพราะว่าอีกความเชื่อหนึ่งเนี่ยมียักษ์อารวกะ หรือว่ายักษ์ที่มีมิจฉาทิฏฐิก็คือเหมือนกับว่าเป็นยักษ์ที่มีความคิดหลงผิดหลงทาง มีที่ตั้งในตัวเองสูง คิดเอาง่ายๆ ภาษาในปัจจุบันก็เหมือนเป็นบุคคลที่มีอีโก้สูงว่าแบบนั้นคุณผู้ชม ครั้งหนึ่งสมัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ประทับอยู่ที่วัดเชตวันในนครสาวัตถีค่ะ ยักษ์ตนนี้เนี่ยก็คืออสุรินทราหูจอมอสูรเนี่ยเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยไม่ยอมคิดที่จะนอบน้อมหรือว่าเคารพนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์ค่ะ ต้องการหรือว่ามีความประสงค์ที่จะลดทิฏฐิของยักษ์ตนนี้ลง ก็เลยเนรมิตกายของตัวเองให้ใหญ่กว่ายักษ์ตนนี้นะคะทำให้ยักษ์ตนนี้ยอมที่จะลดทิฏฐิตัวเองลง แล้วก็นอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
พระพุทธรูปปางป่าเลไลองค์สำคัญคู่กับวัดไม้รวกแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ประวัติวัดบอกไว้ค่ะว่าเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่เก่าแก่มากค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นกันตอนนี้ก็คงจะไม่สามารถสังเกตถึงพุทธลักษณะที่เก่าแก่ได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าผ่านการบูรณะมาหลายครั้งมากค่ะ จากที่เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะคะ ก็มีการบูรณะลงรักปิดทองก็ทำให้ไม่สามารถดูได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ตั้งแต่ยุคสมัยใดค่ะแต่ว่าลิงกับช้างที่อยู่ทั้งสองฝั่งขององค์พระพุทธรูปนะคะ เป็นของใหม่ที่นำมาไว้แทนของเดิมที่หายไปค่ะ ซึ่งก็ทำให้เชื่อได้ว่าคงจะเก่ามากทีเดียวค่ะ เพราะว่าลิงกับช้างของเดิมที่อยู่คู่กับองค์พระพุทธรูปมาแต่เดิมเนี่ยก็ไม่ทราบค่ะว่าหายไปตั้งแต่ช่วงเวลาใดค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยหมวยเล็กเข้ามาในวิหารแล้วค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าภายนอกที่บอกว่าเก่าแก่แล้วภายในเนี่ยก็มีความเก่าแก่ไม่แพ้กัน อันนี้สังเกตคุณผู้ชมจะเห็นพระประธานแล้วก็มีองค์อื่นๆเนี่ยล้อมรอบอยู่ด้วยนะคะ ถ้านับแล้วเนี่ยก็มีประมาณ
9 องค์ค่ะ ไปแอบนับมาก่อนแล้ว
เรานับตรงกัน เรานับตรงกันนะคะ แต่น้องดาวตอนที่น้องดาวเดินไปรอบๆเนี่ย
ค่ะ
น้องดาวสังเกตเหมือนพี่ไหมคือจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยความสมบูรณ์ต่างกันเลยนะแต่ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยก็มีจิตรกรรมฝาผนังในสมัยรัชกาลรัชกาลที่3ด้วยนะดาว
พี่หมวยเล็กนั่นไง
ใช
ต้องเข้าไปดูใกล้ๆสังเกตแบบใกล้ๆนะ
่ ต้องมีอะไรที่แบบแปลกตาไปใช่ไหม
ใช่ ไปดูเลยค่ะโอเค นี่ค่ะพี่หมวยเล็กลองสังเกตดีๆรอบๆเนี่ยมีความแปลกอยู่มากเลยนะคะ
อย่างแรกก่อนเลยเห็นไหมพระแม่ธรณีบีบมวยผม ตอนนั้นเองเหมือนมีมารผจญ
ใช่
ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือจะ
ต้องผจญมาร
ใช่เป็นฉากที่ถ้าหากว่าสังเกตเนี่ยมารรอบๆเนี่ยก็จะมีพวกยงพวกยักษ์นะแต่เหมือนกับมันมีอะไรมากกว่านั้นยังไงไม่รู้อะแปลกตา
ใช่
พวกพี่เห็นคน
มีชาวต่างชาติเห็นคนไม่แปลกตาหรอคะพี่หมวยเล็กเห็นคนจะแปลกตาได้ยังไงคะก็คนทั่วๆไปก็เห็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ทำไม เป็นการแต่งกายของคนสิ
นี่เหมือนจะเป็นชาวต่างชาติเป็นพวก ชาวยุโรปอย่างนี้หรือเปล่า เห็นจากการใส่หมวกทรงแบบนี้นะคะ
ใช่
ซึ่งในสมัยนั้นในแผ่นดินพุทธกาลเนี่ยไม่มีชาวต่างชาติพวกนี้หรอกพี่หมวยเล็ก
2,500 กว่าปีนะ
เป็นไปไม่ได้
นั่นสิแต่ว่ามาอยู่ในนี้มันเหมือนแบบเป็นความหลากหลายเป็นความแปลกเป็นค่านิยมในสมัยของรัชกาลรัชกาลที่3 หรือเปล่า
ที่พี่พูดใช่ไหมคะว่าภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภายในเนี้ยเป็นภาพที่วาดขึ้นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 3 ก็ตรงกับประวัติวัดที่เขาบอกเอาไว้ว่าวัดนี้มีการบูรณะแล้วก็สร้างขึ้นต่อเติมให้สมบูรณ์แล้วก็เป็นอย่างในปัจจุบันนี้ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 3 ค่ะ
อ่ะขนาดนี้แล้วพี่ว่าไม่ได้มีแค่วิหารหรอกที่อยากจะพาน้องดาวไปดูเพราะว่าตอนนี้มีคนรอเราอยู่อีกที่นึง
งั้นไปเลยค่ะ
ไปนะคะไป อ้าวพี่น็อต
อ้าว
ดูอะไรอยู่อะคะ
นี่
เฮ้ย
เอ้ยคุณไหมคุณไหม
พี่หมวยเล็ก
คุณไหม
คุณ
คุณไหม
เหมือนเพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
อ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไปที่วิหารเป็นภาพเก่ากว่านี้
แต่ว่า
เลือนลางมากค่ะที่วิหารนะคะพี่น็อต
เป็นภาพจางๆเหมือนแบบเขาวาดไว้นานแล้ว
ทรุดโทรมแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะแต่
ใช่ แต่อันนี้เหมือนเอามาวาดใหม่เลย
ใช่ว่าใหม่เพราะว่าทางนู้นน่ะกรมศิลปากรเนี่ยเราทางวัดยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าต้องรอพอรอไม่ได้เนี่ยก็ต้องมา
ค่ะ
ลอกแบบมาไว้ที่นี่เลยนะคะ
อ๋อ
แล้วลอกแบบมาเนี่ยตรงนี้ก็คือ
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
อ่ะแล้วทีนี้เห็นไหม พุทธประวัติเนาะ
นี่ ใช
ค่ะตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานค่ะเรื่อยมาเลย
่ ใช่
นะแล้วยังมี ผ้าพาหงอีกนะ
ไหนคะ
อยู่ข้างในนู่นแน่แต่แม่อยากจะพาไปดูจริงๆแต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วช่วง
ค่ะ
Extreme Focus นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในช่วงโฟกัสความคิดนะคะ
โฟกัสความคิดค่ะ
คงจะรู้แล้วนะคะว่าพระนอนเนี่ยอยู่ในสถานที่ไหนเขาบอกว่ามีไม้สักเป็นศาลาเก่านะคะก็คุณผู้ชมก็ชมไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรายังมีนะคะอีกวัดหนึ่งน้องดาววัดนี้เอ๊ะจะว่าพระจันทร์ลอยก็ไม่ใช่นะแต่เขาเรียกว่า
ค่ะ อา ไม่ใช่ค่ะ
วัดศาลาลอยนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องราวที่เชื่อมโยงไปถึงปาฏิหาริย์ศิลาพระจันทร์ลอยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามรับชมเลยค่ะ
ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
อุ้ย พี่น็อตคะ
เป็นยังไงอะ
หนูรู้สึกขนลุก
ไหนว่าจะพาไปที่ที่เกี่ยวกับ
สถานที่ วัด
อันนี้มันไม่
ศาลาลอยอุ้ยตรงนี้นี่เลยเนี่ยที่สำคัญเลยของที่นี่นะ
สำคัญยังไงคะ
เป็นป่าช้าเก่า
โอ๊ยป่าช้าเนี่ยนะเฮ้ยหนูก็ว่าทำไมหนูรู้สึกขนลุกทั้งที่หนูก็ไม่ได้มีเซนส์เฮ้ยไม่ไหวแล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูขอไปที่อื่นดีกว่า
ก่อนไปนะ
อะไร
ไปให้ได้เรื่องนะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะ ไปเถอะค่ะ
ไปดีกว่า คุณผู้ชมคะและตอนนี้ช่วง Extreme Focus ค่ะ เราก็อยู่กันที่วัดศาลาลอยนั่นเองนะคะ
ลอยค่ะ
อยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเรามาที่นี่นะ
ค่ะ
เราก็ต้องรีบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่น็อตเนี่ยพาเราไปที่ป่าช้า
ใช่ค่ะ
ขนลุกคุณผู้ชม
ขนลุกเลยค่ะ
ไม่ไหวนะคะ
ต้องมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศาลาลอยนะคะ
ใช่ เรื่องราวที่อยู่ในสมัยช่วงของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมด้วยนะคะ คือสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมในก่อนที่พระองค์จะเดินทางไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเนี่ยคุณผู้ชมก็ผ่านที่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงว่าแต่ก่อนในที่นี่นะอาจจะยังไม่เป็นวัดหรือเปล่า แต่ก็เกิดเรื่องราวอื่นๆขึ้นมากมาย และคุณผู้ชมตอนแรกที่พวกเรารีบเข้ามากราบนมัสการนี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่น้องดาว
ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนามหลวงพ่อใหญ่แล้วนะคะท่านก็ยังมีนามว่าพระพุทธศรีวิชัยค่ะเป็นพระพุทธรูปที่หลวงพ่อวงค่ะอดีตเจ้าอาวาสวัดศาลาลอยแห่งนี้นะคะท่านสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
ใช่ค่ะ
2509 ค่ะซึ่งหลวงพ่อวงนี้นะคะพี่หมวยเล็กท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญรูปหนึ่งเลยค่ะชาวบ้านแถบนี้รวมถึงผู้คนในบริเวณรอบๆนะคะต่างก็ให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
อือหือ ไปคุณผู้ชมไปค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยหมวยเล็กพาคุณผู้ชมมาที่หอไตรที่วัดศาลาลอยนะคะ เทปที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมหมวยเล็กพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูหอไตรที่วัดสะดางมา คือวิธีการสร้างเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือมีสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำเนี่ยล้อมรอบหอไตรเอาไว้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่หอไตรที่หมวยเล็กพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ เดี๋ยวหมวยเล็กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่วิหารที่วัดนี้ เพราะเขาว่ากันว่ามีความแปลกตาไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วก็มีสี่หลังเหมือนแบบเป็นหมู่วิหารเลยคุณผู้ชม แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
หน้าบันของวิหารที่วัดศาลาลอยนี้ไม่เหมือนที่ไหนๆเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราได้เห็นกันทั่วๆไปนะคะ หน้าบันเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ หรือว่าเป็นครุฑยุดนาคบ้าง หรืออย่างที่วัดสะดางที่เราไปกันมาก่อนหน้านี้นะคะ หน้าบันก็จะมีเครื่องถ้วยประดับประดาอยู่ค่ะ ซึ่งก็เป็นพระราชนิยมในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ค่ะ แต่ว่าของที่วัดศาลาลอยนี้นะคะ วิหารนี้ค่ะ หน้าบันด้านหน้าเนี่ยจะเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยแปลกสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่เห็นได้โดยทั่วไปแน่ๆค่ะ เป็นพระพรหมขี่หงส์ค่ะ ก็นับว่าเป็นความงดงามแปลกตาอีกที่หนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมตามหมวยเล็กมาเลยค่ะนี่ที่หมวยเล็กบอกว่าหมวยเล็กจะพาคุณผู้ชมมาดูหมู่วิหารหรือว่าวิหารสี่หลังนะคะนับดูเลย1 2 3 4ซึ่งถ้าสังเกตเอาวิหารที่ใหญ่ที่สุดด้านหลังของหมวยเล็กก่อนเลยจะเห็นได้ว่ามีหน้าบันที่เป็นนารายณ์ทรงสุบรรณอยู่นะแล้วส่วนบริเวณด้านข้างจะเป็นวิหารที่เล็กกว่าค่ะหน้าบันเนี่ยจะเป็นเทพนมซึ่งเทพนมเนี่ยลักษณะคือจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าปกติเราไปที่วัดอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเทพนมในลักษณะที่เป็นคุกเข่าแต่ที่นี่เนี่ยนะคะท่านั่งเนี่ยเหมือนเป็นเทพนมนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิคุณผู้ชมว่าอย่างนั้นนะคะสวยงามแปลกตาไม่เหมือนกันเลยแต่ละที่แล้วก็ด้านข้างตกไปนิดนึงด้านข้างเนี่ยก็จะมีครุฑยุดนาคด้วยนะคะก็มีความสวยงามไม่เหมือนกับที่ไหนเหมือนกันค่ะ
โอ้พี่หมวยเล็กพูดไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
อ้าว พูดจบแล้ว
โอ้โห
ไม่ทันได้ฟังเดี๋ยวค่อยไปบอกหลังไมค์นะเราอะ
อ๋อเลยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
เดินมาช้าเดินไปไหนมาล่ะเนี่ย
ก็ไปด้านหลังมาแล้วก็เดินอ้อมมานี่ไงคะ
อ๋ออ้าวแล้วนี่พี่น็อตอยู่ไหนอะ
เอ้าก็พี่นัทบอกว่าให้เราไปหาไงคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยว
ที่เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราอะ
อ๋อนี่รู้ใช่ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน
ได้ก็เดี๋ยวพาไปไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปด้วยเลย
อ่ะ งั้นไป
ค่ะไปค่ะ
อ๋อเหมือนรู้หรือสรุปรู้ไหมคะ
รู้สิก็เนี่ยเดินไปทางนี้ไง
เอ้านี่ไงคะ เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็นี่ไงคะ
นี่ พี่น็อตพอดีเลยเป็นไงล่ะ
นี่จะบอกว่า เรามาที่นี่เนี่ยได้เปรียบกว่าที่อื่นนะ
ยังไงคะ
เพราะว่าที่นี่เมื่อสักครู่นี้ใครเป็นคนพาไปที่วิหารสี่หลัง
หนู
พี่หมวยเล็กพาไป
วิหารสี่หลังนี่มีอะไรเป็นจุดสังเกต
โอ้ยมีจริงๆมีหลายอย่างค่ะตอนที่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของหน้าบันเพราะว่าหน้าบันวิหารสี่หลังก็คือจะไม่เหมือนกัน
แล้วเราก็มีแบบประเด็นด้วยนะแต่ไว้ไปช่วงโฟกัสความคิด
ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เลยเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าพี่มีนัด
จวนแล้ว
ไม่มีนัดในอุโบสถพระอุโบสถเดี๋ยวถ้างั้นเราไปพูดคุยกับพระวิบูลย์
อ๋อ ค่ะ
นะคะไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ้าว
ชมนะคะมาที่พระอุโบสถนะคะซึ่งก็มาเจอ จะมากราบเรียนถามนะคะว่าประวัติความเป็นมาแล้วก็ พระที่อยู่ข้างหน้านั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่า
มีประวัติอย่างไรที่มา
มาใช่นะคะ
มาก
อย่างไร
ค่ะ
เลยค่ะเข้าวัดมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้านะคะเดี๋ยวก็ขอกราบนมัสการ
พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้าพระวิบูลย์นะคะนมัสการค่ะ
ค่ะ
รบกวนเรียนถามพระคุณเจ้านะคะว่า ประวัติเลยเนี่ยค่ะคือโดยพื้นฐานที่เราต้องการมาที่นี่เลยนะคะชื่อวัดศาลาลอยเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นชื่อนี้หรือเปล่าคะ
เดิมชื่อว่าวัดศิลาลอย
ค่ะ
แล้วก็ คุยพูดต่อปากต่อปากกันเพี้ยนมาเป็นวัดศาลาลอย
แล้ว เดินเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะมีพระองค์ใหญ่
ใหญ่มาก
ซึ่งเป็น เด่นอยู่เลยนะคะก็คือ
ใช่
เรียกชื่อท่านว่าพระพุทธศรีวิชัย
ค่ะ
เป็นพระประจำวัด อยู่มาตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสองค์แรกๆเดิมเลยหลวงพ่อองค์นี้ท่านมีแต่องค์ท่านอย่างเดียวยังไม่มีหลังคาไม่มีฐานอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นรอบบริเวณองค์ท่านก็จะมีแต่พวกป่าหญ้าอะไรมีแต่องค์ท่านเด่นอยู่องค์เดียว
ค่ะ
และปัจจุบันที่เห็นมีหลังคาก็เริ่มมาปฏิสังขรณ์เริ่มมาทำให้ท่านว่ามีหลังคาให้ญาติโยมได้มากราบมาไหว้จากเดิมมีแต่องค์ท่านอย่างเดียว เดิมเป็นสีไข่ไก่ธรรมดา
อ๋
อื
แล้ว
อ
ม
ก็มีญาติโยม มีความประสงค์อยากจะเปลี่ยนอยากจะทาสีท่านให้เป็นสีทอง
ค่ะ ศรัทธามา
อืม
ก็เริ่มบูรณะทาองค์ท่านมาเป็นสีทองอยู่พักหนึ่ง
อืม
ค่ะ
จนเจ้าอาวาสรูปก่อนนี้มีความประสงค์ว่าอยากจะดำรงคงสถานะเดิมของท่านไว้คือเดิมท่านเป็นสีไข่ไก่ก็จะดำรงองค์ท่านไว้อย่างนั้น ก็เลยได้เปลี่ยนจากสีทองมาเป็นสีไข่ไก่ตามธรรมชาติตั้งแต่สมัยที่ได้สร้างท่าน
อืม
ที่น้องๆเขาพาไปเนี่ยค่ะมีเจดีย์วิหาร
วิหารเก่า
ค่ะ
เดิมเป็นวิหารเก่าไม่มีลวดลายอะไร
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ เจ้าวาดรูปก่อนมีความประสงค์อยากจะบูรณะเก็บเอาไว้เพราะมันเป็นของเก่า
ค่ะ อืม
เดิมก็มีรั้วรอบ
ค่ะ
ปกติแต่ประตูหน้าต่างก็เป็นธรรมดา หน้าบันก็ไม่มีลวดลายอะไร
อืม
เลยท่านมีความประสงค์อยากจะบูรณะเก็บเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู
ค่ะ
ก็เลยได้มาทำ หน้าใหม่หน้าบันใหม่ทำเป็นลวดลายให้มีสีสัน
หน้าบัน
ญาติโยมจะได้เห็นว่ายังบูรณะของเก่าอยู่
อืม
เดิมเก่ามีพระอยู่รูปหนึ่ง
อืม
อืม
เคยมีพระจำพรรษาอยู่ที่วิหารเนี่ยรูปหนึ่ง
อ๋อ
ตรงกลางก็จะมีศาลาเล็กๆจะมีพระอยู่องค์หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อพระรูปนั้นได้มรณภาพก็รื้อศาลากลางออก ให้เหลือเด่นแต่วิหารสี่หลังเท่านั้น
อ๋อตรงกลาง อ๋อ ค่ะ อ๋ แล้วประวัติ ที่ท่านเล่าเมื่อกี้นี่คือ พระจันทร์ลอยใช่ไหมที่มาติดนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่
ใช่ค่ะ
ปราสาทนครหลวง
ใช่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ปราสาทนครหลวง
ค่ะ
ขึ้นอยู่เป็นวิหารสร้างเป็นวิหารให้ท่าน อยู่จนปัจจุบันนี้
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เต็มอิ่มไปกับ2สถานที่และ2วัดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ความรู้ก็มากมายนะคะ ยังไงก็มาติดตามรับชมนะคะ รายการสุวรรณภูมิโฟกัสได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้เราทั้งสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้า จะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ